สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดในยุทธจักร เป็นหนึ่งในยุทธภพ กับความสามารถ เก่งกาจ คาดไม่ถึง ของคนระดับ กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเราสมวยปอบเบียและตัวเฮคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งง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 
คารวะค่ะตัวเฮีย
คารวะสวยหมวย
ค่ะ คารวะค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมด้วยครับ
ค่ะโอ้ยตายละโซฟานี่นั่งสบายสบายเอนหลังได้ด้วยอะตัวเฮีย
นะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่ารายการกระบี่มือหนึ่งคืนนี้เนี่ยนะครับอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คุ้นตาคุณผู้ชมสักเท่าไหร่ครับเพราะปกติเนี่ยเราจะนั่งบนโต๊ะใช่ไหม
แต่เป็นยังไงคะตัวเฮียบรรยากาศโรงเตี๊ยมของน้องนี่สมกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหมคะนี่น้องหมวยจัดเองนะคะเนี่ยจัดเองนี่เหนื่อยเลยดูสิ
เฮ้ยจริงเหรอเปีย ทำเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นทีมงานเขานั่งจัดอยู่นะ แต่ดูแล้วมันยังขาดอะไรสักอย่างนะ ตุเฮรู้แล้วว่ายังขาดอะไรไปนี่ไงเสียงเพลงเปีย
หมวยจัดให้ค่ะ
เดี๋ยวครับเปียขออนุญาตครับอย่าบอกนะครับว่าเปียจะร้องเพลงสดๆนะครับไม่ไหวนะครับ
น้องไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะน้องหาเซอร์ไพรส์มา
เหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์ที่ต้อนรับส่งท้ายปีใหม่เนี่ยแหละส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะอยากรู้ไหมเป็นอะไร
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวนับ1 2 3จะพบกับเซอร์ไพรส์พร้อมหรือยัง
พร้อมฮะ
อ่ะ1 2 3
เฮ้ยกุมาร มาพร้อมเครื่องดนตรีด้วยอ่ะมาจากไหนอะเปีย ลองเตี้ยวลองเฮียนขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่กุมารค่ะมองชัดๆสิคะนี่ค่ะพี่ชานักเปียโนรุ่นจิ๋วค่ะที่เคยฝากฝีมือไว้เมื่อ2
ฮะ
เดือนก่อนจำได้ไหม
อ๋อจำได้แล้ว
พี่ชาเนี่ยแหละค่ะก็จะมาเป็นนะคะตัวแทนจอมยุทธกระบี่มือหนึ่งมาบรรเลงเพลงเพราะๆฝากแฟนรายการของเรา
เหรอพี่ชาญเตรียมเพลงมาเยอะไหมครับ
เตรียมมาเยอะก็เลยจำไม่ได้ครับ
อ๋อ เพื่อความชัวร์นะครับให้พี่ชาญแสดงให้เราดูดีกว่านะ
อ๋อโอเคนะได้นะ
วันนี้พี่ชาญตัวจริงเดี๋ยวขอบรรเลงสักท่อนหนึ่งดีไหมสั้นๆสั้นๆ
จัดไป เอาเลยค่ะ
สั้นๆลูก1 2 3พอเลยครับพอเลยครับเล่นแค่นี้ก็รู้ว่าตัวจริงแน่นอน
นี่แหละค่ะแขกรับเชิญของเราเนี่ยพิเศษ special สุดๆไม่พอนะคะวันนี้ค่ะจอมยุทธที่มาโชว์ลวดลายเนี่ยก็ special ไม่แพ้กันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะว่ากระบี่มือหนึ่งคืนนี้นะครับเราจะประมวลผลความอึ้งความทึ่งความเจ๋งของ3กลุ่มจอมยุทธที่มาออกรายการกระบี่มือหนึ่งในปีนี้ครับ
ค่ะ
จะมีจอมยุทธกลุ่มไหนบ้างไปชมตัวอย่างกันเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้รวมพลคนมายากลที่จะยกทัพมาสร้างภาพมายาอีกครั้งโดยลีลาสุดอึ้ง จ้องยังไงก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันทั้ง street magic magic Thai food หรือแม้แต่โคตรเซียนแห่งวงการไพ่ ต่อเนื่องกับยอดคนแห่งวงการช่างที่จะยกขบวนพาเหรดมาพร้อมกับยอดคนก้นครัวเพื่อโชว์ลีลาระดับตำนานและแสดงพลังของความเป็นหนึ่งอีกครั้ง ปิดท้ายกับเหล่ามือหนึ่ง extreme สุดโหดที่จะมาสะกดให้คุณหยุดลมหายใจกันอีกครั้งทั้ง extreme ทางบก กีฬาเร้าใจทางน้ำพร้อมกระตุ้นต่อมความมันและความบ้าบินในปีหน้าที่คุณจะดูได้ที่นี่ที่เดียว
ถูกใจน้องทั้ง3กลุ่มเลยตัวเฮีย
ถูกใจตัวเฮียด้วยครับเพราะว่าจอมยุทธทั้ง3กลุ่มเนี่ยนะครับเราจัดมาตามความนิยมของคุณผู้ชมในรอบปีนี้เลยฮะ
ส่วนใครที่อยากเสนอความคิดเห็นเนี่ยก็ส่งมาได้เหมือนเดิมค่ะ
ที่ www.facebook.com/krabitv7 ครับหรือว่าจะโทรศัพท์ก็โทรมาได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าจอมยุทธที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับมาเลยอั่งเปามูลค่าเท่าไหร่ครับน้องชาญ
3 บาทครับ
3,000
3,000 บาท
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาพบกับทัพจอมยุทธกระบี่มือหนึ่งในความนิยมของคุณผู้ชมกลุ่มแรกกันเลยครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจอมยุทธที่เป็นนักมายากลเนี่ยมารายการเราเยอะมาก
โอ้เยอะแยะมากมายครับเปียครับ1 2 3 4โอ้โหมาเป็น10คนน่ะ
มองเนี่ยนะคะตาต่อตาช็อตต่อช็อตเนี่ยยิ่งจับผิดไม่ได้เลยอะว่าแต่พี่ชาญชอบไหมคะมายากลเนี่ย
ชอบครับอยากกระพริบตานะครับ
พี่ชาญจะเล่นกลเหรอครับ
ครับ
ไหนลองดูลองดู
ไหนลองโชว์กลโชว์กล
โอ้
ขออีกทีครับขออีกทีเปลี่ยนหน้าเฮ้ย
นี่ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าขนาดนี้นะคะเราก็รวบรวมเอาความเก่งกาจของจอมยุทธเนี่ยมาโชว์อีกครั้งในแบบฉบับของ Mix Magic
Mix Magic เปลี่ยนหน้าลูกเปลี่ยนหน้า
น่ากลัวมาก
ปีพ.ศ. 2557 นั้นก็ต้องถือว่าเป็นปีที่บรรดานักมายากลตบเท้ากันมาสร้างสีสันในรายการของเรามากจริงๆครับ ยิ่งเป็นนักมายากลที่ใช้ไพ่เป็นอุปกรณ์ด้วยแล้วแหมให้ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น street magic ที่เน้นการสร้างความตื่นตะลึงในระยะประชิด Magic Thai Food ที่สร้างอรรถรสให้คนดูระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟ หรือมายากลแบบหนังฮ่องกง ที่เรียกกันว่าคนเหนือเซียนเราก็มีครับ เพราะว่ามีเยอะขนาดนี้นี่แหละครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจึงถือโอกาสคัดสรรสุดยอดนักมายากลที่ถูกแฟนรายการกล่าวขวัญถึงมากที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมฝีไม้ลายมือกันอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดฉากด้วยมายากลที่จะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจแก่คนดูในระยะประชิดจากเขาคนนี้ The Boys Street Magic กับลีลาการนำสมาร์ทโฟนมาเป็นอุปกรณ์ในการเล่นกลชนิดที่คุณจะคาดไม่ถึง และน้องคนนี้ก็คืออาสาสมัครที่กำลังเซ็นชื่อลงบนไพ่ที่พวกเธอเลือก ตอนนี้มีลายเซ็นของน้องจินและก็น้องซ่าบนไพ่เก้าโพแดงครับ
เป็นไปได้ไหมว่าจินเป็นคนสับไพ่เองไพ่จะกลับขึ้นมาอยู่ข้างบน ลองเปิดดู
นั่นนะสิครับ
เป็นไปไม่ได้
มันจะเป็นไปได้ยังไงครับเดอะบอยโม่หรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ครับ สาเหตุที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่านี่ครับดูใกล้ๆนะครับดูนี้
อ้าวไพ่ที่น้องเขาเลือกมันหายไปไหนแล้วล่ะครับ
มันหายไป มันก็เลยเป็นไปไม่ได้
เอ้าแล้วจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมล่ะครับเนี่ย
พี่มีโทรศัพท์พี่ จินพี่ฝากถือต่อหน่อย ชาช่วยปลดล็อกให้พี่หน่อย ดูดีนะครับดูดี
เอ้ยไพ่มันไปอยู่ในไอโฟนได้ยังไง โอ้ยน้องๆงงว่ามันเข้าไปกันได้ยังไง แล้วก็หยิบคืนกลับมาต่อหน้าต่อตาเฮ้ยเล่นกันแบบนี้จะไม่ให้อึ้งได้ยังไงล่ะครับ
สุดยอด
สลับฉากมาหาพี่อาร์ต Close Up Magic กันบ้าง แหมนี่แหละครับบุคคลที่เคยฝากฝีมือไว้จนหลายต่อหลายคนยังทึ่งอยู่จนถึงบัดนี้โอ้โหทึ่งกันยาวเลยทีเดียว
ขอบพระคุณมากครับ
โดยเฉพาะโชว์ชุดนี้ที่แกให้พี่ฝรั่งคนนี้เข้ามาร่วมเล่น
One, two, three.
เขาเลือกไพ่ออกมา1ใบเป็น6โพแดงครับ เขียนชื่อลงไป แล้วก็เสียบกลับเข้ากอง โดยให้พี่ฝรั่งเป็นคนดันเข้าไป มาดูกันครับว่าพี่อาร์ตจะทำอะไร นั่นมันเส้นอะไรครับขยุกขยุยมาก <laughs> และดูเหมือนว่าพี่อาร์ตกำลังร่ายมนต์กับไพ่ที่มีลายครับอ้าวลายเส้นหายไปซะอย่างนั้นครับ เอางงละสิงงละครับเอ๋ยเล่นเอาซะตกใจ <laughs> ก็นั่นน่ะสิมันจะไปอยู่ในกระเป๋ากางเกงคุณพี่ฝรั่งได้ยังไงล่ะครับ ที่แท้ไพ่ที่มีลายเส้นเมื่อสักครู่ก็มาอยู่ตรงกลางสำรับนี่เอง แล้วเขาก็เสกให้ลายเส้นกับชื่อของพี่ฝรั่งมาอยู่ในไพ่ใบเดียวกัน แต่ยังไม่หมดอีกเลยครับพี่อาร์ตแกให้พี่ฝรั่งเขาลองลบลายเส้นนั้นบ้าง ปะโถ มันจะไปลบได้ยังไงเล่า เล็บคุณผู้ชมจับตาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับดูเหมือนว่าพี่อาร์ตจะทำอะไรบางอย่างกับลายเส้นนี้ โอ้โหแม่เจ้า <laughs> จู่ๆลายเส้นนั้นก็กลายเป็นลายเซ็นของพี่ฝรั่งทันที เล่นเอางงกันทุกสัญชาติไปเลย <laughs> จากไพ่ที่มีลายแถมกลายเป็นชื่อของคุณพี่ฝรั่งซะอีกเฮ้ยต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ
Kirby morning. เร็วเร็วมาก
เปลี่ยนบรรยากาศมาชมโชว์ดีไม่มีชาร์จจากร้านเมจิกไทยฟู้ดที่ย่านถนนข้าวสารกันบ้าง ซึ่งงานนี้นายแม็กเจ้าของร้านขอจัดเต็มกันถึงขอบโต๊ะฝรั่งตาน้ำข้าวกันเลยทีเดียว
One, two, and three.
เริ่มต้นก็ต้องให้เลือกไพ่ตามธรรมเนียมละครับ แล้วก็ให้ผู้
But don't put your phone number because you.
ที่เลือกเขียนชื่อลงไป
All right, something crazy. Don't bring your eye.
จากนั้นนายแม็กก็ฉีกมุมไพ่ออกมาหนึ่งส่วน
All right, can you take your card?
แล้วยื่นส่วนที่เหลือคืนให้ลูกค้า โอ้โหเสกส่วนที่ฉีกออกมาให้หายไปแบบนี้พี่ฝรั่งก็งงนะสิครับ คราวนี้ขออาสาสมัครหนึ่งคน
Clap for her, everybody.
ซึ่งหญิงสาวตาน้ำข้าวคนนี้จะเป็นคนเดินไปหยิบมะเขือเทศและก็มีดออกมาจากตู้เย็น
All right. Thank you. Please come back to sit.
เมื่อกลับมานั่งที่โต๊ะก็ต้องทำการสำรวจว่ามะเขือเทศลูกนี้ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แล้วก็ค่อยๆใช้มีดผ่าลงไป เอะอะอะโออ้าว <laughs> อะไรครับนั่น โอ้ย My God My God มุมไพ่ที่ถูกฉีกออกเมื่อกี้นี้มาอยู่ในมะเขือเทศลูกนี้ได้ยังไง เอ้างงละสิ <laughs> ดูสิครับ เมื่อนำมาต่อกันก็พบว่าเป็นไพ่ใบเดียวกันจริงๆด้วย โอ้ สุดยอดจริงๆครับโอ้เล่นเอาฝรั่งอึ้งแล้วก็ทึ่งกันทั้งโต๊ะ ดูเอาเถอะครับเพียงแค่มีไพ่ทุกคนก็สามารถสร้างความบันเทิงได้อย่างไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นปิดท้ายการรวมฮิตราชามายากลในช่วงนี้ ติดตามอันเสี่ยวอ้วนไปพบกับตำนานเซียนไพ่ที่ใครต่อใครอยากรู้จักกันเลยล่ะครับ เขาก็คือ
เฮียหลง คม ตัดเซียน
คุณผู้ชมจับตาดูไพ่สองโพธิ์ดำให้ดีนะครับ มันจะเคลื่อนไปหยุดอยู่ตรงไหน พึบพับพึบพับเปลี่ยนซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายซ้ายมากลางถึงเวลาเลือกแล้วล่ะครับคุณผู้ชมจะเลือกเหมือนผมหรือเปล่าครับ ผมมั่นใจว่าถูกชัวร์ๆครับ3 2 1หมดเวลา <laughs> ไปลุ้นกันเลยครับ เฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นแหม่มโพแดงไปได้ล่ะครับ
เรียบร้อยครับเห็นไหมครับผิด
พระเจ้ามันไปอยู่ข้างขวาได้ยังไงเนี่ย เรามาชมภาพ slow motion เพื่อให้เห็น trick ของกลนี้กันชัดๆครับ นั่นยังไง <laughs> เฮียหลงแอบใช้นิ้วก้อยมือขวางอไพ่ในจังหวะนี้ล่ะครับแหม ถึงแม้จะมองตามไพ่สองโพดำดีอย่างไรเราก็ไม่สามารถตามเขาทันได้จริงๆโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
ให้สมมติ
เฮียขออีกทีเผื่อผมจะจับไตได้
ให้ดูนะครับนี่เอาคว่ำลง
แจ็คดำดิ
เอาไปดูครับ ลุ้นลุ้นลุ้น
แต้มหายไปแต้มเฮีย
เห็นไหมครับ
ความจริงแล้วพิษสงของเฮียหลงและก็นักมายากลแต่ละคนยังมีอีกหลายกระบวนท่าครับแต่ทางรายการขอสงวนไว้ให้มันเป็นเพียงตำนานที่มีเสน่ห์ต่อไปก็แล้วกันนะครับ <laughs> เฮียหลง คมตัดเซียน
นักมายากลเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมครับแต่ละคนเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเลยนะอย่างคนนี้นะชอบมากๆเลยอ่ะพี่บอยสตรีทเมจิกอ่ะขนาดมาดูทุกวันนี้เนี่ยนะพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะว่าเขาเอาไพ่เนี่ยนะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือได้ยังไงอ่ะงงมากอ่ะ
คือส่วนตัวหมวยเนี่ยนะคะ Amazing ทุกคนชอบทุกคนแต่ว่าบุรุษน้อยผู้อยู่ข้างหมวยนี่นะคะก็ Amazing ไม่แพ้กันใช่ไหมคะพี่ชาญ
เดี๋ยวให้พี่ชาญเนี่ยนะเล่นเพลงส่งท้ายช่วงนี้สักเพลงหนึ่งนะดีไหมลูกพร้อมนะ1 2 3เล่นเลย
ช่วงต่อไปพบกับยอดคนแห่งวงการช่าง ที่จะยกขบวนพาเหรดมาพร้อมกับยอดคนก้นครัว เพื่อโชว์ลีลาระดับตำนาน
กระบี่มือหนึ่ง